พบกันอีกแล้วกับ อี พี ที่สาม ใน สี่ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเปิดร้านนะครับ อยากรู้ว่า อี พี ที่หนึ่ง ที่สอง เราคุยเรื่องอะไร ก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Product แล้วก็เรื่อง Price นะ หรือว่าผลิตภัณฑ์แล้วก็เรื่องราคา ใน อี พี นี้เราจะมาว่ากันถึงเรื่องของ Place หรือว่าที่เขาเรียกภาษาการตลาดว่าช่องทางการจัดจำหน่าย แต่ถ้าเป็นภาษาบ้านผมนะ หรือคนวัยผมเนี่ยเขาเรียกว่า ทำเล หาทำเล ทำเลตรงไหนดี เรื่องทำเลนะครับ มันเป็นสิ่งที่พูดยากนะ เพราะว่าเรามักจะเลือกไม่ได้นะครับ แต่ในสมัยนี้นะครับ มันเป็นโอกาสอันดีนะ เพราะว่ามันมีช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยมากมายเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางของออนไลน์นะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ food delivery ทั้งหลายนะครับ มันทำให้คุณมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีหน้าร้านก็ได้ หรืออาจจะไม่มีหน้าร้านไปอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ แล้วก็ทำส่งเป็นออนไลน์ก็ได้ แต่ถ้าคนที่อยากจะเลือกหน้าร้านนะ แต่ในคนรุ่นผมนะครับที่เป็นคนออกจากวัยรุ่นซะหน่อยเนี่ย เราก็อยากจะมีหน้าร้านเนาะ เพราะว่าหน้าร้านเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เขาได้เห็นแบรนด์ของเราได้เห็นถึงร้านค้าของเรา คือพูดง่ายว่ามันจับต้องได้ง่าย บางคนอาจจะเถียงกับผมนะครับว่าเฮ้ยสมัยนี้มันไม่จำเป็นแล้วไปอยู่ในรูในหลืบที่ไหนก็ได้ ปักหมุดเอา แชร์ location เอา มันก็จะมีคนตามเข้าไป ผมอยากจะถามนะครับว่าคุณคิดอย่างนั้นจริงไหม เพราะว่าในการที่เราจะเปิดร้านอาหารนะครับ มันจะต้องประกอบไปด้วยลูกค้าหลากหลายนะครับ คนรุ่นผมก็เรียกว่ามีทั้งขาประจำแล้วก็มีทั้งขาจร ถ้าเลือกได้ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะอยากจะมีหน้าร้านที่คนสามารถที่จะเห็นได้โดยสะดวก แล้วก็มีรถผ่านไปผ่านมาสัญจรได้มากมายทำให้คนได้เห็นเขานะครับ ได้มากยิ่งขึ้น หรือที่เขาเรียกตามภาษาทางยุคสมัยใหม่ก็คือซื้อการมองเห็น อย่างบางคนที่ยิงแอดโฆษณาเนี่ยก็คือเพื่อที่จะซื้อการมองเห็น เพราะนั้นทำเลในที่ตั้งที่เป็นจุดทำเลดี หรือว่าเป็นจุดถนนหลัก นั่นก็ย่อมมีภาษีที่ดีกว่านะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ทำเลที่อยู่ริมถนนน่ะทำไมก็ถึงแพงจัง แต่ทำเลที่อยู่ในซอกในรูในหลืบอะมันถึงถูกจัง เพราะนั้น ที่ตั้งก็มีส่วนสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะมีคนผ่านมาได้เห็นหลากหลายมากกว่า แต่ถ้า ร้านสังเกตไหมครับว่าถ้าร้านที่เดี๋ยวนี้ที่ไปอยู่ไกลๆหรือหรืออยู่ลึกๆ หรือที่เขาเขาเขาชอบเรียกว่าร้านลับร้านลับที่อยู่ในซอกในซอยนี่นะครับเขาก็ต้องคู่กับอย่างที่สี่ก็คือมีโปรโมชั่น เห็นไหมครับว่าถ้ายิ่งร้านเราลึกลับเนี่ยเราก็ต้องมีโปรโมชั่นเข้ามาหรือมีการโปรโมทเข้ามาเพื่อที่จะให้คนเขารู้จักร้านของเรานะครับ ซึ่งสมัยนี้คนก็นิยมนะ แต่ว่า มันจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะให้เขากลับไปกินซ้ำไหมนี่นี่ต่างหากนะครับคือหลักใหญ่ใจความของคนที่เปิดร้านอาหารนะครับการที่ลูกค้าไปครั้งแรกมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะไปซื้อซ้ำอะที่เราชอบพูดกันว่าเขาจะไปซื้อซ้ำไหมเขาจะไปอีกรอบหนึ่งไหมอันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญประสบการณ์ผมเนี่ยผ่านมา สี่ห้าสิบ ปีเนี่ยผมดูดูทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ถ้าเรามีโอกาสได้เลือกนะครับหรือว่าสองเขาเรียกว่าถนนเส้นนี้มันเป็นอยู่ในฝั่งของขาไปหรือว่าขากลับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างผมเนี่ยอยู่ชลบุรีอยู่ใกล้กับทะเลบางแสนอ่างศิลานะครับ สังเกตว่า ขาไปอ่างศิลาหรือไปบางแสนเนี่ย มักจะไม่ค่อยมีร้านค้าแต่ร้านค้าจะมักจะอยู่ในเส้นทางของขากลับการจราจรของเราบ้านเราเนาะเป็น two way นะวิ่งไปวิ่งกลับนะครับเพราะนั้นสังเกตดูนะครับว่าทางที่เขาจะไปเนี่ยเขามักจะยังไม่ค่อยแวะเพราะว่าเขาจะไปถึงจุดหมายก่อนแต่ว่าเมื่อเขาถึงจุดหมายแล้วเขาได้กินได้เที่ยวได้เล่นในสิ่งที่เขาต้องการแล้วขากลับเนี่ยเขาก็จะแวะซื้อของฝากแวะเที่ยวแวะกินข้าวหาอาหารที่เขาอยากจะกินอยากจะลองเห็นไหมครับว่าการจราจรก็มีส่วนสำคัญนะครับว่าอยู่ในเส้นทางของตรงไหนนะครับทิศ เหนือใต้ออกตกสำคัญไหมก็สำคัญนะครับเพราะว่า ต้องดูว่าร้านที่คุณเปิดอ่ะคุณเน้นตอนไหนเน้นเช้าหรือว่าเน้นเย็นเน้นบ่ายอันนี้มีส่วนนะครับอย่างร้านผมเนี่ยผมจะเน้นสายไปจนถึงบ่ายเพราะนั้นผมก็จะเลือกร้านที่ผมหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เช้ามาเนี่ยแดดจะส่องเลยนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของผมเพราะผมยังไม่ได้เปิดร้านไงแต่เมื่อพระอาทิตย์เลยเที่ยงไปแล้วเนี่ยหน้าร้านผมมันก็จะล่มมากเพราะนั้นถ้าผมเลือกได้นะผมก็จะเลือกร้านที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแต่ในขณะเดียวกันถ้าคนที่จะเปิดร้านเน้นอาหารเช้านะครับขายตั้งแต่เช้ามืดเลยเนี่ยเขาก็จะเน้นร้านที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์จะขึ้นที่ข้างหลังเขานะครับลูกค้าก็จะร่มได้ร่มเงาได้ความเย็นสบายตั้งแต่ตอนเช้าไม่ร้อนเห็นไหมครับทิศทางก็มีส่วนสำคัญนะครับส่วนในเรื่องของออนไลน์นะครับก็มีบางร้านที่ผมรู้จักนะเขาก็ไม่เปิดหน้าร้านนะครับเลือกที่จะไม่เปิดหน้าร้านนะครับมันยังมีเรื่องของภาษีอีกนะมันมีเรื่องของภาษีเรื่องใบอนุญาตต่างๆมากมายเพราะนั้นถ้าคุณจะเปิดร้านก็ต้องคิดถึงเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นเพื่อนผมเนี่ยบางคนเขาไม่เปิดหน้าร้านเนี่ยแต่เขาจัดจำหน่ายผ่านทางช่องทางเกี่ยวกับพวก food delivery ทั้งหลายแล้วก็ในแพลตฟอร์มของออนไลน์นะครับเพราะนั้นมันก็จะมีคนโทรสั่งเข้ามานะครับซึ่งประเด็นออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่ต้องมีความสำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกมันก็ต้องมาควบคู่พร้อมกับการโปรโมชั่นเห็นไหมครับ ทั้งสี่สิ่งนั้นมันเกี่ยวข้องกันนะครับเปิดร้านอาหารเนี่ยจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับจะว่ายากก็ยากแต่ในสมัยนี้ในยุคสมัยนี้การที่จะจะสร้างตัวตนให้มันโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากนะครับแต่ถ้าสร้างตัวตนให้มาอยู่ใน ในแพลตฟอร์มนี้อยู่หรืออยู่ในตลาดเนี่ยมันก็ทำได้นะครับเพราะว่าสมัยนี้มันมีช่องทางการจัดจำหน่ายมากมายเหลือเกินรุ่นผมก็ชอบพูดว่า เกิดจะเกิดได้แต่จะโดดเด่นขึ้นมาเหมือนหญ้าที่ทะลุพื้นปูนขึ้นมาจะได้หรือเปล่าอันเนี้ยมันก็เป็นข้อคิดนะครับที่ทำให้เราต้องทำการบ้านนะไม่ใช่นึกอยากจะเปิดก็เปิดนะครับไม่งั้น หกเจ็ดสิบ ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้มันต้องทำการบ้านตลอดเวลานะครับมันก็เป็นความรู้ประสบการณ์ที่ผมมีนะผมก็อยากจะมาแบ่งปันให้นะครับก็ หวังว่าจะได้ประโยชน์ได้ความรู้นะครับแล้วก็บางคนบอกว่าอยากจะมาลองทานบะหมี่ที่ร้านแป๊ะสุนก็คลิกมาที่ตรงนี้เลย search ไปที่ Google Map นะครับพิมพ์ว่าบะหมี่แป๊ะสุนก็จะมีแผนที่ให้ท่านมาได้โดยง่ายนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง เดอะแป๊ะสุน Official นะครับเรามีช่องทางให้คุณติดตามมากมายไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ใน TikTok นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็อายุวันโนสุขังพลังลาละจ้า